รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Stevie B. Stevie B.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ชีโชซีน
She Show Scene ค่ะ วันนี้อยู่กับชี
อิงอิงธุรดีอารีรอบค่ะ และช
บีมวีรานิจิราโรจน์เจริญนะคะ
อันนี้เราก็เจอกันอย่างนี้แหละทุกวันพฤหัสนะคะ3 ทุ่มเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตรงกับวันจันทร์ที่
ค่ะ
9 กันยายนนะคะ ก็เป็นวันสำคัญนะคะเรียกได้ว่าคนในวงการบันเทิงนะคะ นักแสดงต่างๆ ต้องนับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วเมื่อวันที่
ใช่แล้ว แล้วอิงทำหน้านี้ทำไมเนี่ย
อินเดีย
อินเดีย
<laughs> อารามถวายพระพิฆเนศหน่อย
นิดนึง
<laughs> ค่ะ ก็เป็นวันเกิดของพระพิฆเนศเองหรือว่า
ใช่ค่ะ
เรียกว่าวันคเนศจตุรถีนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเทพที่เหล่านักแสดงเนี่ยบูชากันด้วยนะคะ
อืม
และในวันเดียวกันก็ถือว่าเป็นวันดีๆนะคะก็เป็นวันที่ป่าโนตของเรานะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ก็คือ
ทำท่าเดิม
<laughs> ป่าโนตเชิญยิ้มนะคะเข้ารับการผ่าตัดอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะแต่ว่าแฟนๆทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
<laughs> ปาโนเชิญยิ้ม ค่ะ ใช่แล้ว
ตอนนี้พักผ่อนดูแลพักฟื้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ปลอดภัยดี ก็ผ่าตัดไป 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
แต่ว่าที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นี่เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ดูแลดี
ดูแลดีก็ให้แข็งแรงเร็วๆ
อ่ะอิงอ่ะเป็น ใช่แล้วอิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตาม
ค่ะ
IG พี่โน้ตอยู่
ค่ะ
นะคะก็พี่โน้ตใช่หรือว่าคุณครูโน้ตพอดีบังเอิญเราได้ร่วมงานกันในที่แห่งหนึ่งท่านี้เป็นประจำนะคะวันนี้
เรียกพี่โน้ตใช่ไหม แล้ว <laughs> ค่ะ เอาอย่างนี้เหรอคะ
ร่วมงานกันที่หนึ่งก็เลยแบบว่าติดตาม
<laughs> ค่ะ
IG แล้วก็เห็นแบบแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจอิงก็เข้าไปด้วยแล้วก็ล่าสุดนี่เลยเห็นบอกว่ามีคนป้อนอาหารค่ะป้อนข้าวมื้อแรกห้ลังจากผ่าตัดแล้วก็แกก็ลง
โอ
IG แกคงจะอาการดีแล้วแหละอะไรเงี้ย
ค่ะ ท่าทางจะกำลังใจดีเยี่ยม
น่าจะกำลังใจดีนะคะก็น่าจะขอให้หายไวๆแล้วกันนะคะ
<laughs> นะคะก็ฝากกันในช่วงแรกวันนี้นะคะแต่ว่าต้องมาพูดถึงเรื่องราวของเรานะคะ
ใช่แล้ว อุ้ย
เราเกี่ยวกับหนังเนี่ยต้องมาพูดถึงเรื่องนี้เลยอยู่ด้านหลังโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ จึ๊ด
คือเห็นภาพ standee แล้วเนี่ย เรานึกว่าสตีฟจ็อบส์
ดิบนึกว่าตัวจริง
มายืนอยู่ แต่ว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือแอสตันคูเชอร์ที่มารับบทเป็นสตีฟจ็อบส์นั่นเองนะคะ
อ๋อเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะสำหรับใครที่กำลังอยู่ใน
จับอย่างนี้เลยนะ
She Show Scene จับ
<laughs> ค่ะ
จับตามอง
<laughs>
ก็จับต้องจับตาดูเลยรอดูเรื่องนี้ว่าใครๆเดี๋ยวนี้ใค่รๆก็มี
ใช
Macintosh มี Apple มีต้องมีอุปกรณ์สื่อสารอยู่ในมือ
แม็กอะไรเงี้ยทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะคะ
โอ้
ซึ่งเราก็จะมาดูชีวิตของสตีฟ จ็อบส์กันนะคะ เรามีภาพแถลงข่าวนะคะ เป็นงานรอบสื่อมวลชนนะคะเปิดตัวหนังเรื่อง
ใช่ค่ะ
Jobs มาฝากกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศงานวันนั้นกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รับแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ Jobs Steve Jobs อัจฉริยะเปลี่ยนโลก
ชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เกร็ดความรู้หรือว่าแนวความคิดของเขาเนี่ยผมคิดว่า คนไทยหลาย ๆ คนควรเอาเป็นแบบอย่างเหมือนกัน
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับตั้งแต่ได้เริ่มใช้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกนะครับที่เป็น Apple แล้วก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ผูกพันแล้วก็เริ่มอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำนะครับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ง่าย แล้วก็ ทั้งจอสวยเครื่องแรงทำงานได้ออกมาดีมากนะครับแตกต่างจากเครื่องที่เราเคยใช้มาก่อน แล้วเราก็ได้ไปศึกษาประวัติชีวิตของเขาก็พบว่าเป็นคนที่น่าสนใจนะครับมีประวัติที่ลึก มีหลายมิติ มีความเป็นผู้ชาย มีความเป็นพ่อ มีความเป็นคนรักครอบครัวเป็นความเป็นคนหัวดื้อนะครับ ก็รู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่น่าสนใจใช้ชีวิตคุ้ม แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
สิ่งที่ดูและเห็นได้จากในหนังเลยค่ะ เราจะเห็นความน่ารักของจ็อบส์และความไม่น่ารักของจ็อบส์เหมือนกัน มันทำให้เราเอาตรงเนี้ยค่ะทั้งหมดเอามากลับมามองตัวเองว่าไอ้สรุปว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไอ้การที่ทำแบบนี้มันได้อะไร และการที่ทำแบบไม่น่ารักแบบเขามันได้อะไร
เป็นไงล่ะคะบรรยากาศคึกคักมาก
เป็นไงอุ่นหนาฝาคั่ง
อยากจะไปดูแล้วล่ะ
อ้าวใช่ คนที่มาในร่วมงานเนี่ยนะคะ ไม่ใช่คนในเขาเรียกอะไรวงการภาพยนตร์ธรรมดาแต่เขาเป็นวงการไอที
ค่ะ ไอทีนี
โอ้โห่
ก็จะมีต้องขาดคนนี้ไม่ได้เลยเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีเห็นไหมน้องซี
ยังไง ไม่ได้เลย ซีศิวัตร
ไม่ใช่ค่ะคุณ
<laughs> อ๋อ น้องซ
<laughs> น้องีซีผู้หญิงสวยๆอันนั้นก็ผู้ชายนะคะ
น้องซี ค่ะน้องสวย เจ้าชาย
เจ้าชาย
แห่งวงการไอทีคือ
คุณหนุ่ยพงศ์สุขหิรัญยพฤกษ์นะคะ
แน่
แล้วก็มีนี่เลย แฟนพันธุ์แท้วันนี้ท่าเยอะนะ
เยอะเยอะ
มือไม้ออกตลอดเวลาคุณแม็กซ์นั่นเองแฟนพันธุ์แท้ของ
ใช่แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้สตีฟจ็อบส์นะคะ
ถูกต้องนะคะอ่ะ
ชื่อก็แม็ก
โอ้
ยังจะเชียร์คุณสตีฟจ็อบส์ผู้ผลิตแม็กอีก
ใช่ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่ต้องอดใจรออีกแล้ว เพราะว่าเข้าฉายแล้วภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Jobs นะคะวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ถูกต้อง
ก็ไปดูกันได้ทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ เอาล่ะสำหรับช่วงนี้นะคะมีดูภาพบรรยากาศไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
She Show Soon ของเราค่ะ ก็จะแนะนำหนังใหม่ชนโร
เรียกได้ว่าวันนี้มาอัดแน่นหลายเรื่องด้วยกันหลากหลายรสนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
จะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ